นี่คือมีดแรกนะครับในรอบสัปดาห์ที่2ในรอบที่3ครับ ของเดือนนะครับ เพราะว่าเดือนหนึ่งบ่าวโรจน์ออก3ครั้งใช่ไหมครับ มีดแรก วันนี้ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการดูแลบำรุงยาง มี FC หลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามา อาจจะ อยากทราบจริงหรืออาจจะแกล้งแหย่เล่นนะครับ <laughs> คือ ที่บ่าวโรจน์พูดว่าแหย่เล่นนะเพราะว่าคำถามนี้ก็คือว่าถ้าไม่ใส่ปุ๋ย กรีดยาง อนาคตระยะยาวจะเป็นอย่างไรแต่กรีดได้ไหมหรือกรีดน้ำออกไหม สวัสดีเพื่อนๆนะครับชาวสวนยางทุกๆท่านนะครับวันนี้เช้าวัน เสาร์นะครับ ที่ 18 มิถุนายนบ่าวโรจน์พาเข้าสวนเหมือนเดิมครับ วันนี้กรีดเสร็จเพิ่งเสร็จเลยนะครับ พอดีเมื่อคืนนี้ได้อ่านคอมเมนต์ ก็มีหลายท่านที่แสดงความคิดเห็นแล้วก็บางท่านสอบถามมานะครับ ทำให้บ่าวโรจน์รู้สึกเป็นห่วงนะครับกับ มุมมองแบบนั้นนะครับก็คือเรื่องราวที่ถามว่า ยางไม่ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ยเปิดกรีดออกดีดีเต็มถ้วยเต็มถ้วย มีดละครึ่งถ้วยถ้วยหนึ่งก็ยังมีว่างั้น แล้วก็บางท่านก็ถามว่าไม่ใส่ปุ๋ยกรีดได้ไหม มีน้ำยางคอยหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเราจะเปิดอายุ 8-9 ปีหรือ 10 ปี ก็สามารถกรีดได้เลยและมีน้ำยางเลยนะครับแต่ถ้าตลอดระยะเวลาที่เราเอาน้ำเขานะครับ แล้ว ขาดการบำรุงรักษาคือไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะครับ ยางบางแปลงนะครับที่บ่าวโรจน์อยู่ ในสถาน ในพื้นที่นะครับที่ใกล้ชิดกัน อย่างแปลงนี้เนี่ยเขาดูแลดีมากครับ ปีหนึ่งก็ ใส่ปุ๋ย2 ครั้ง แล้วก็มีเดี๋ยวนี้มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่บ่าวโรจน์แนะนำเนี่ยเขาเอามาฉีดพ่นด้วย ยางเขาสมบูรณ์ดีมากครับใบเขียวตลอด แล้วก็ให้น้ำให้ผลผลิต ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ไหลทะลักเหมือนกับยา ทายานะครับ แต่ อย่าลืมนะครับว่าถ้ามันไหลเองโดยธรรมชาติมันมีกำหนดระยะเวลาใช่ไหมครับ ต้นยางก็ไม่โทรมนะครับเช่นปกติธรรมชาติของต้นยางเนี่ยไหล3 ชั่วโมงหยุด ทีนี้ถ้ามันไหล3 ชั่วโมงหยุด จำนวนการไหล หรือปริมาณน้ำยาง มันถี่ๆเนี่ยมันก็ทำให้ได้ผลผลิตพอประมาณพอดี ก็คือพอเหมาะนะครับอย่างบางต้นอาจจะครึ่งถ้วยหรือเต็มถ้วย แต่ก็ไม่ถือว่า เกินลิมิตนะครับเพราะว่าธรรมชาติของยางมันให้ได้แค่นั้น แต่ถ้าท่าน บังคับเนี่ย มันก็จะไหลไม่หยุดเลยครับเป็นครึ่งวันนะครับสังเกตนะครับ แล้วก็สวนถัดมาก็ พอประมาณนะครับดูแลพอใช้ได้ สวนฝั่งโน้นนะครับที่เลยไปโน้นอีก ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยครับแต่เขากรีดอยู่นะ กรีดตลอดตั้งแต่เปิดมาเนี่ยพร้อมกับบาโรดต้นยางปลูกพร้อมกันนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาที่ตามมาเท่าที่บาโรดไปถาม คนที่มารับจ้างกรีดคนล่าสุดนะครับ เขาบอกว่า ยาง600ต้นเนี่ยกรีดได้ประมาณ400เพราะว่าที่เหลือคือกรีดไม่ออกแล้วไม่มีน้ำแล้ว นะเหมือนมันจะตายเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเขาไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย กรีดมาตั้งแต่ปี58พร้อมกับบอโรด จนถึงปัจจุบันเนี่ย ร้อยกว่าต้นเนี่ย คือเดี้ยงไปหมดแล้ว นี่ถึงเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าไม่ต้องไปเปรียบเทียบไกลหรอกครับ บาโรดเห็นชัดเจน บางสวนนะครับ ต้นยางยืนต้นตายเลยก็มีครับ อันนี้เรื่องจริงครับ ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ที่จะบอกว่ากรีดไปเลยกรีดไปเลยไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ออกใช่ครับแต่มันมีกำหนดระยะเวลานะครับจะบอกให้นะครับ ท่านคือต้นยางเนี่ยมันสังตราบใดที่มันยังสังเคราะห์แสงได้มันก็ยังให้น้ำได้ แต่ ถ้าไม่มีสารอาหารไม่มีธาตุอาหารไปหล่อเลี้ยงการสังเคราะห์แสงก็จะเริ่มน้อยลง ใบก็จะเริ่มโรยรานะครับจากเขียวก็จะกลายเป็นเหลืองโทรมนะครับอันนี้จะเห็นได้ชัด ไม่ใช่เรื่องดีนะครับไม่ใช่เรื่องดี ท่านกรีดไปเถอะ 4-5 ปี 6 ปี 7 ปี ท่านอาจจะกรีดได้แต่มากกว่านั้นรับรองไปไม่รอดแน่นะครับ บ่าวโรจน์เห็นกับตาหลายเจ้าหลายสวนแล้วนะครับของบ่าวโรจน์เนี่ยจะกรีด1 พัก 1หลายคนมองว่าทำไมได้น้อยจังทำไมต้องกรีด1 พัก 1ทำไมไม่กรีด2 พัก 1อะไรอย่างนี้นะฮะคือผมมองว่าการที่ผมเป็นเจ้าของสวนเองเนี่ย ผมได้ เดือนหนึ่ง3 ครั้ง คือต้นยางผมเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย จำนวนแค่นี้นะครับ500 กว่าต้นเนี่ย500 ต้นเนี่ยที่กรีดอยู่ตอนนี้เนี่ย แต่ให้ผลผลิตได้คิดเป็นเงิน เดือนหนึ่งก็ 20,000 กว่าบาท บ่าวโรจน์พอใจครับ 20,000 กว่าบาท นะครับสามารถส่งลูกเรียนได้สบาย นะครับ แต่ ถ้าบ่าวโรจน์หักโหมคืออยากได้น้ำยางเยอะอัดยาอัดยาอัดยายายาอย่างเดียวเนี่ย บ่าวโรจน์กลัวว่ามันจะไม่ได้ถึง5 ปี บ่าวโรจน์เชื่อทฤษฎีหนึ่งนะครับของครูชเอมนะครับ ต้นยางเนี่ยถ้าดูแลดีๆนะครับดูแลดีๆนะอย่ากรีดมั่วนะครับอย่ากรีดมั่วอย่ากรีดสเปะสปะอย่าสักแต่อย่าเอาน้ำนะครับ มันอยู่ได้เป็น 50-60 ปีนะครับ หลายคนยังมองว่าต้นยางเนี่ยกรีดได้แค่25 ปี 30 ปี จริงๆมันอาจจะอยู่ได้ถึง100 ปีก็ได้นะครับ ถ้าดูแลดีๆแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พออายุ20 ปี 25 ปีอะไรประมาณนี้เริ่มทำไม่ดีแล้วครับกรีดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนไม่มีที่จะกรีดแล้วนะฮะ ถ้าเราดูแลดีๆนะครับต้นยางนะครับถ้าเราดูแลดีๆมันก็สามารถที่จะเนี่ยอย่างหน้าเนี่ยบ่าวโรจน์กรีด อันนี้เพิ่งมาเปิดใหม่นะครับ ได้ ตั้งแต่ มกรากุมภาตั้งแต่มีนามาเนี่ยครับ มีนาเมษาพฤษภามิถุนา4 เดือนนะครับเนี่ยตั้งแต่นี้มานะครับ แล้วก็ยังคิดว่าน่าจะได้อีกประมาณ2 ปีนะครับหมดหน้านี้แล้วก็หันมาหน้านี้เพราะว่าบ่าวโรจน์ ถึงแม้บ่าวโรจน์จะไม่เก่งเรื่องจะไม่เซียนเรื่องการกระดกนู่นนี่นั่นอะไรเทคนิคการกรีดเยอะแยะแต่บ่าวโรจน์ ก็ใช้วิธีการกรีดแบบพื้นๆธรรมดานี่แหละครับ โดยที่ว่าไม่ให้เข้าเนื้อเยอะไม่ได้เข้าเนื้อ เพียงไม่ให้มันเข้าเนื้อแล้วก็กรีดแบบ สไตล์ธรรมดานะครับไม่มีลูกเล่นเยอะนะครับ นี่แหละก็จะทำให้หน้ายางของบ่าวโรจน์ สามารถเนี่ยอย่างเนี้ยอีก2ปีบ่าวโรจน์ก็สามารถเปิดกรีดได้นะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็ยังสามารถกรีดได้อีกหลายปี นะครับเนี่ยบริเวณนี้นะครับ อย่างต้นนี้เหมือนกัน ยังสามารถกรีดได้อีกหลายปีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังสามารถกรีดได้อีกหลายปีนะครับ บ่าวโรจน์นะครับ ก็เลยมองว่าถ้าเราดูแลต้นยางดีๆนะครับดูแลต้นยางดีๆเราก็สามารถที่จะอยู่กับมันและได้ผลผลิตจากเขาเนี่ย หลายปีเลยทีเดียวนะครับฉะนั้น ที่เพื่อนๆบางท่านมองว่าไม่เห็นต้องใส่เลยบ่าวโรจน์เห็นกับตามาแล้วครับไม่ต้องอื่นไกลอยู่ใกล้ๆในหมู่บ้านพื้นที่บ่าวโรจน์นี่แหละ ไม่ใส่ปุ๋ยเลยพอมันไม่ออกก็รีดน้ำยางนะครับด้วยการใช้ยาเร่ง ปรากฏว่า เวลากรีดเนี่ยน้ำยางแทบจะไม่ออกจากต้นนะครับแต่ด้วยที่ว่า ยาเร่งเนี่ยมันคือใช้สารเร่งเนี่ยมันจะทำให้ออกไหลนานใช่ไหมครับ ถึงแม้น้ำยางมันจะแทบจะไม่มีอยู่ที่ต้นแล้วเนี่ย มันก็ออกจนหมดเลยแหละฮะหมดเลยนะครับมันก็ดูเหมือนได้เยอะแต่แท้ที่จริงแล้วมันจะไม่ไหวแล้วนะครับนั่นแหละฮะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้สารเร่งเนี่ยตอนนี้อย่างบาโรดแตะเนี่ย เอาถอนมีดแทบไม่ทันแล้วฮะคือมันไหล จนแซงมีดเลยก็มีนะครับบางต้นแต่ว่ามันอาจจะไหลไม่นานก็คือ อาจจะไม่ไหล ถึง5ชั่วโมงนะเต็มที่ของบาโรดในประมาณ2ชั่วโมงนะครับหยุด นะฮะก็ประมาณนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรก็ได้เท่านี้ก็พอใจดีกว่าที่เราจะไปเร่งรัดบังคับมันนะครับ ใบยังเขียวสบายไม่โทรมนะครับเพราะบ่าวโรจน์อัด สารอาหารธาตุอาหารมีอะไรดีๆบ่าวโรจน์อัดเข้าไปเพื่อให้ต้นยางเราอุดมสมบูรณ์นะครับ แม้ว่าเราไม่ได้ใช้สารเร่งแต่ถ้ามันออก โดยธรรมชาตินะครับมีดเดียวนะครับมีดเดียวในรอบเดือน มิถุนายนนี้คือหมายถึงมีดแรกของ รอบที่2นะครับของเดือนมิถุนายนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวบ่าวโรจน์จะ วัดให้ดูนะครับ อันนี้คือ ปริมาณน้ำยางที่ได้ ต้นนี้คือออกปกตินะครับต้นนี้คือออกปกติ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ไม่ค่อยออกนะครับ นี่คือต้นที่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับก็จะได้ประมาณนี้มีดเดียวนะฮะมีดเดียวเนี่ย ทีนี้ ต้นที่ออกดี นะครับ มันก็ออกดีจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับต้นที่ออกดีก็ออกดีจริงๆแต่ว่าไม่ได้ล้นทะลักไม่ได้แบบว่ามีดแล้วล้นเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะอย่างต้นนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้บ่าวโรจน์กรีด เสร็จตอน6 โมงเช้าใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่8 โมง 2 ชั่วโมงแล้วยังไม่หยุดไหลนะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณอีกชั่วโมงได้ นะฮะประมาณนี้ ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ คาดว่าต้นนี้ก็น่าจะเต็มถ้วย อันนี้คือในกรณีที่ บ่าวโรจน์ ยกตัวอย่างให้ดูว่า เราดูแลดีเนี่ยมันไม่ต้องไปกังวลนะครับไม่ต้องไปกังวลว่า จะไม่ออก นะครับ มันออกแน่นอนอยู่แล้วฮะมันออกแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่า เราก็จะได้กินนานๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโรจน์ก็อยากจะฝากไว้สำหรับท่านที่ไม่ค่อยชอบดูแลต้นยางนะครับจะเอาแต่น้ำยางอย่างเดียวก็ต้องฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับอีกไม่นานเกินรอท่านก็จะได้ตัดต้นขายแน่นอนเพราะว่ามันจะยืนต้นตายเลยนะบางต้นบางสวนนะครับบางสวนก็เป็นยางตายนึ่งบางสวนก็ ต้องตัดต้นอย่างที่บ่าวโรจน์ว่านะครับฉะนั้นดีที่สุดคือดูแลเขานะครับอยากได้ผลผลิตจากเขาเขาจะได้ อยู่ให้เรากรีดนานๆนะครับ ดูแลใส่ปุ๋ยทุกปีสารอาหารธาตุอาหารรองก็เติมเข้าไปทุกปีตลอดนะครับอย่าให้ขาดก็ทำให้เราได้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อยู่กับเรานานๆนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ